这一生我等得好长，从懵懂少年到孤独的王。这一世我爱得好伤，任你把剑插进我胸膛。我的战马飞踏，为你平天下。你的琴弦拨动，伴我笑天涯。愿为你舍江山，为你卸铠甲。愿牵你的手，陪你到青丝变白发。那孤傲的背影掩不住紧锁的眉，芳香的疑问止不住风干的泪。不羁的岁月，诉不完思念如水。自问来时路，走不尽爱的轮回。赏满天落花，独你笑颜相随。
ท่านแม่ข้าง่วงนอนแล้ว
ฉังเซี่ยว เจ้าเข้านอนก่อน แม่เสร็จแล้วจะรีบตามไป
ขอรับ
<laughs>
เฮ้ย ฮะ หืม
ฉางเซี่ยว เจ้ารู้หรือเปล่าว่าท่านน้าพิงถิงจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วนะ
ผู้ใหญ่บ้านคืออะไรอ่ะ
อ๋อ ผู้ใหญ่บ้านก็คือจอมยุทธหญิงที่พ่อข้าเคยพูดถึงท่านน้าพิงถิงจะปกป้องพวกเราได้
แล้วฉางเซี่ยวจะเป็นวีรบุรุษหรือเปล่า
เป็นได้สิแต่เราสองคนต้องขยันฝึกกังฟูตามที่พ่อข้าสอนต่อไปเราจะได้เป็นวีรบุรุษยังไงล่ะวีรบุรุษวีรบุรุษ
วีรบุรุษวีรบุรุษวีรบุรุษเฮ้
ฮะให้ชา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 ไฮยาไฮยาเอโอ
นี่นี่นี่ฮ่าย่าย่าย่า ฮ่า เจอไอ้นี่อ่ะ
อ๋อ
นี่เฮ้ย
โอ๊ยนี่แน่อะอะ
ไอ้
ฮะ
ไอ้
อะ ฮะ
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 เฮ้ย
ฮะ
นั่น
ฮะ
ดูนั่นนั่นอะไรอ่ะ
ฮะอะไรเหรอ
อืม
อะไรอ่ะ อ่ะ
หืม
ค่อยๆลากออกมา
เฮ้ย
อ่ะ
หืม เฮ้ย
นี่
กึด อ้า
อ่ะ อึ๊บ
อ้า
อ่ะอ่ะ
อ้า
อ่ะ
ไหน เปิดสิ
เปิดสิ
อ้า
เปิดเลยโอ้ โห
ว้าว
ว้าว
พี่เจ๋อชิง
ฮะเอออ๋ออ๋อ นี่ ฮะ ฮะ เออเอ้ยนี่แน่ฉางเซี่ยว
เจอชิ่ง
เออเอออ๋อ ฉางเซี่ยว
โอ้ ตายแล้ว ฮะ
ฉางเซี่ยวเป็นยังไงเป็นไงบ้าง
นี่
เออไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้ว
นี่ ใครให้เจ้าเล่นแบบของพวกนี้ฮะ
ไม่เป็นไรแล้วนะนี่นี่พอเถอะนะช่างเถอะไม่มีใครเป็นอะไรก็ดีแล้วเออเด็กๆก็ซนเป็นธรรมดาแบบนี้แหละ
นี่
หยุดร้องนะ
นี่เจ้านี่นะ หยุดร้อง
พอแล้วนะฉางเซี่ยว พอแล้ว
หยุดร้องเลยไม่ต้องร้องแล้วพอ ทีหลังก็อย่าเล่นแบบนี้อีกนะ
ครับ
อืม อืม เออเออเอาละเอาละไปนอนกันได้แล้วนอนได้แล้วนอนได้แล้วทีหลังอย่าซนอีกนะได้ยินหรือเปล่า
ครับ
เออไป เร็วเข้า รีบนอนซะนะ พิงพิง นี่เจ้ายังลืมเขาไม่ได้อีกเหรอ เจ้าไม่อยากรู้เลยเหรอ ว่าหลายปีมาเนี่ย เขาอยู่ที่ไหน และเป็นยังไงบ้าง
ทุกท่าน เหตุการณ์ที่วุ่นวายที่เกิดขึ้นบัดนี้ใต้ล่าก็เปลี่ยนแปลงไปมาก น่าแปลกที่แคว้นเยี่ยน จู่ๆก็เงียบซาไปเฉยๆ
ใช่
แคว้นเหลียงนั่นน่ะเหรอ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย ปลายหลันของเราจะรุ่งเรืองขึ้นมาเพราะเรามีกองทัพทหารนับล้านพิชิตหย่อมย่าใต้ล่านี้ได้แล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ทุกท่านดูนะสิ
จิ้งจก
หอสังเกตการณ์ที่สูงสง่ามีเพียงผู้เดียวที่ยืนตรงนั้นได้อย่างภาค
โอ้
ใคร
จะเป็นใครได้อะ
ทำไมไม่กลัวตกเหรอ
เมื่อทุกท่านอยากรู้ผู้นี้จะเป็นใครไปได้
ใช่ใช่ใช่ใครใคร
นอกจากท่านราชบุตรเขยผู้โออาของเรา
ราชบุตรเขย
ทุกท่านคงอยากจะรู้อีกว่าท่านราชบุตรเขยของเราเนี่ย
อยากรู้มากเลย
เขาเป็นใครมาจากไหนกัน
ใช่เขาเป็นใครมาจากไหนอ่ะ
เดี๋ยว
ใครอ่ะ
เขาก็คือเหอเสียแห่งจวนจิ้งอันหวังที่ทุกคนรู้จักกันดีนั่นเอง
ทูลองค์หญิงท่านราชบุตรเขยนำทัพกลับมาพร้อมชัยชนะพะยะค่ะ
อีกเจ็ดวันก็ถึงจะกลับมาไม่ใช่เหรอเหตุใดถึงได้กลับมาเร็วเช่นนี้ล่ะ
กระหม่อมเร่งเดินทางโดยไม่หยุดพัก เพื่อรีบนำชัยกลับมาถวายองค์หญิงในเร็ววันพะยะค่ะ
<laughs> เป็นถึงท่านราชบุตรเขยผู้โออากลับพูดจาเลินเล่อในท้องพระโรงเช่นนี้
ท่านเสนาบดีกุ้ยคำพูดของเหอเสีย ไม่เหมาะสมตรงไหนอย่างนั้นเหรอ
เอาละเอาละ ท่านราชบุตรเขยนำชัยชนะกลับมาก็ดีแล้วมีท่านเสนาบดีและท่านราชบุตรเขยคอยช่วยเหลือปลายหลันแข็งแกร่งทั้งภายนอกและภายในข้ารู้สึกปลื้มปิติมาก
ทูลองค์หญิงทั้งหมดเป็นเพราะองค์หญิงมีพระปรีชาสามารถกระหม่อมเพียงแต่ดำเนินการตามพระบัญชาเท่านั้น
อืม
อะไรมาไม่แย่
องค์หญิง กระหม่อมตามหาสมบัติล้ำค่ามาตลอดทางเชิญองค์หญิงทอดพระเนตรได้
ก็แค่ของโบราณทั่วไป ของพวกนี้ มีอยู่ในท้องพระคลังปายหลันเต็มไปหมด ไม่ต้องนำมาโอ้อวดถึงท้องพระโรงก็ได้หรอกมั้ง หากท่านราชบุตรเขยชอบจะเก็บเอาไว้ดูเล่นที่จวนราชบุตรเขยก็ได้นะนี่
ท่านเสนาบดีกุ้ย เหอเสียยังมีของพิเศษติดมือมาด้วย ทัพปายหลันของเราตีพ่ายข้าศึกเดินทางไปทั่วทุกหนทุกแห่งไม่มีใครไม่ก้มหัวให้องค์หญิง นี่คือกุญแจทองของคูเมืองสิบแห่งที่อยู่ในแผนการทำศึกของเรา องค์หญิงได้โปรดรับไปด้วยเถิด
นะ
สิบแห่ง
มือ
กุญแจคูเมืองสิบแห่ง
มีกุญแจ
อุ้ยเก่งมากเลย
เขยนี่
ใหญ่จริงๆใหญ่เคยเห็นไหมเนี่ยกุญแจคู่เมืองอะ
ยิ่งใหญ่จริง เก่งจริงๆ
ยอดเยี่ยมมาก ภายในมีท่านเสนาบดีคอยช่วยเหลือภายนอกมีท่านราชบุตรเขยนำทัพปราบศึกบัดนี้ปลายหลันของเรากำลังจะได้เป็นใหญ่ในใต้หล้านี้แล้ว
โอ้ถวายพระพรองค์หญิง ปายหลันของเราจะทรงอำนาจยิ่งใหญ่เป็นใหญ่ในใต้หล้า
ใต้เท้า
เหอเสีย ตราบใดที่ข้ายังอยู่ เจ้าก็จะไม่มีวันได้ครอบครองปายหลันเด็ดขาด
ตอนนี้กี่ยามแล้วนะ ลูอี ลูอี ลูอี
อืม อืม องค์หญิง ทำไมตื่นเช้าจังเลย
ราชบุตรเขย
เมื่อวานนี้ข้าอนุญาตให้ตงจัวกับลู่อีลาหยุด ตอนนี้พวกเขาคงนอนฝันหวานอยู่ละมั้ง
ทำไม ทำไมท่าน
เอานะ นอนต่ออีกหน่อยเถอะอืม
อืม ราชบุตรเขยอย่าเลยนะ
ทำไมล่ะ
อีกเดี๋ยวก็ต้องเข้าราชสำนักแล้วเนี่ย
องค์หญิงพักผ่อนเธอ อีกไม่นานท่านจะได้ครองใต้หล้าแล้ว เรื่องในราชสำนักมอบให้เป็นหน้าที่ข้าเถอะ <laughs> จูบข้าหน่อยสิ
องค์หญิง หม่อมฉันสมควรตาย ไม่รู้ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น ถึงได้หลับไม่รู้เรื่องจนถึงตอนนี้
เอออืม ช่างเถอะ นี่เป็นความผิดครั้งแรกปกติเจ้าก็ไม่เคยบกพร่องครั้งนี้ก็จะยกโทษให้
ขอบพระทัยองค์หญิง
ขอบพระทัยองค์หญิง รีบลุกขึ้นเถอะ
องค์หญิงน้ำชาเพคะ องค์หญิงเพคะ
อืม
ตั้งแต่หม่อมฉันเข้ามาองค์หญิงก็เอาแต่อมยิ้มดูแลหวานชื่นใจซะเหลือเกิน อืม แต่ว่าท่านราชบุตรเขยปัญญาดีที่ทำให้องค์หญิงทรงมีความสุขที่สุดแล้วเพคะจะว่าไป หม่อมฉันไม่เคยเห็นองค์หญิงละทิ้งงานในราชสำนักเลยแต่ว่าเมื่อคืนองค์หญิง
สามหาว
อุ๊ย
ดูเจ้าสิพูดจาเหลวไหลอะไรเนี่ย
องค์หญิงกับท่านราชบุตรเขยทรงเป็นคู่แท้กันจริงๆเพคะ
ยังไม่ยอมหยุดอีกระวังข้าจะให้คนมาเย็บปากเจ้าเอาไว้นะดีหรือเปล่าล่ะ
หากมีองค์ชายน้อยได้ต่อให้ปากของลู่อีต้องถูกเย็บก็คุ้มค่าเพคะ
นั่นสินะ ตอนนี้ปายหลันก็เจริญรุ่งเรืองดีแล้วราชสำนักก็มั่นคงดี ถึงเวลาจะต้องมีองค์ชายน้อยสักที วันนี้ข้าไม่ต้องเข้าราชสำนัก ลูอี จะไปตามหมอหลวงถังมาพบข้าทีสิ
หมอหลวงถังหมอหลวงถังคนเดิมเหรอเพคะ ก่อนหน้าเนี่ยทรงเสวยยาของเขาไปแล้วครึ่งปีไม่เห็นได้ผลอะไรเลยนี่ถูกท่านเสนาบดีต่อว่าไปยกใหญ่เขากลับบ้านไปแล้ว
การรักษาของหมอหลวงเหนือชั้นแต่จะเหมาะกับข้าหรือเปล่านั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถึงแม้ยาก่อนหน้านี้จะไม่ได้ผลแต่ก็ไม่มีผลเสียอะไร ลูอีจะไปตามหมอหลวงถังมาพบข้าทีข้าว่าครั้งนี้ก็ต้องระมัดระวังยิ่งขึ้นหากเขาช่วยข้าให้ข้ามีองค์ชายน้อยได้ ข้าจะตกรางวัลให้เขาอย่างงามเลย ถึงตอนนั้นเขาจะได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างสุขสบาย
เพคะหม่อมฉันเข้าใจแล้ว
ไม่อะเนี่ย
ทำไม เรื่องอะไร แต่เขากุยท่านรู้หรือเปล่าว่านี่มันเรื่องอะไรกัน
องค์หญิงมีราชโองการ โจรจิ้นกลับกลอกจ้องเขมือบปายหลันของเรามานานหลายปีเป็นภัยคุกคามต่อปายหลัน บัดนี้ราชวงศ์จิ้นหละหลวมบ้านเมืองสั่นคลอน ผู้ประสบภัยพิบัติลี้ภัยมาอยู่ในเขตปายหลันทำให้นอกด่านของเรานั้นต้องระส่ำระสายดังนั้น ข้าขอแต่งตั้ง ท่านราชบุตรเขยเป็นผู้บัญชาการศึกนำทัพโจมตีแคว้นจิ้นทันทีเพื่อคืนความสงบสุขสู่ปายหลัน จบราชโองการ
จริงวะเนี่ย ราชบุตรเขยนี่เราจะเปิดศึกกับต้าจิ้นเหรอ
นี่ไม่เป็นผลดีกับเราแน่
อ้าวเร่งมือหน่อย
เนี่ยเร่งอยู่แล้วเนี่ย
เร็วๆ
ของนี่
ได้ตรงนี้ เร็ว
ออกแรง
เดี๋ยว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 มันตก
หล่นลงไปยุ่งเลยเนี่ย
เอาเร็วเร็วเร่งมือหน่อย
เร่งมือแล้วจ้า
ทำงานจาก
แรงหน่อยออกแรงหน่อย
เอา
เต้า
เอาดีๆหน่อยดีๆมาให้แน่นมาให้แน่นเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับครับครับ
พี่ชายข้ามาเล่ามาส่งยกขึ้นไปแล้ว
ไหน
มามามาระวังระวังระวังเออวางไว้ เออครบแล้วนะ
ดู
เร็วแล้ว
ที่ออกมาถือเอง
พี่ชายเล่าอยู่เนี่ยมองอะไร
โอ้โหแม่พี่ชายเรามาส่งเหล้าให้หอเจียวเยี่ยนนี่นะก็คนกันเองทั้งนั้นนะ <laughs> วันนี้ช่วยเปิดทางให้เราหน่อยนะ อ่าเปิดทางให้ด้วยนะ
เปิด
เอาช่วยยกขึ้นเรือ
พวกเจ้ามาส่งเหล้ายังต้องให้พวกเราสามคนยกขึ้นเรืออีกแล้วโอ้ยเนี่ยดูแค่นี้ไม่พอหรอกยกเองเหอะเออนะ
ถ้าเราสองคนยกกันเองเกรงว่าฟ้ามืดก็ยังไม่ได้ขึ้นเรือนะสิ
เต็มคันรถเนี่ยนะ ถ้างั้นข้าจะขอยนโฉมหญิงงามก่อนก็แล้วกันนะเฮ้ย
จะทำอะไร
ถามได้ถามหน่อย อะไรเนี่ยเราเต็มคันรถเอาแบบนี้แล้วกัน ให้แม่นางคนนี้หอมแก้มข้าสักฟอดนะ
อยากตายหรือไง
ทำไรทำไรทำไม
อย่าให้เป็นเรื่องเลย
เออน่ะเห็นไหมเห็นไหม
อย่า
แม่นางน่ะพูดถูกแล้วเจ้ารู้ใช่ไหมที่นี่ถิ่นใครมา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 รีบมาหอมข้าให้ชื่นใจสักฟอดหนึ่งก็จะได้รีบยกเหล้าขึ้นเรือ
เจอยิน ช่างเถอะ
หอมหมดคนเลยก็ดีนะ
ก็ได้ ไม่รบกวนพวกเจ้าแล้วก็ได้เราสองคนจะยกเอง
เฮ้ยโอ้โห
พี่ชายทั้งสองเข้าไปตลาดก่อนนะเสร็จแล้วจะมาหาพวกท่านที่นี่
ไปเถอะระวังตัวด้วย
ไปดีไป
เราหอมไว้เนี่ย
กระเพกกระเพกนะ
เดิมพันแล้วห้ามเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
เปิดได้
แม่นาง
เจ้าดื่มเท่าไหร่ข้าก็ดื่มเท่านั้น
ก็หอมหน่อยนะจ๊ะ
ใช่แต่ก็หนวดว่าอย่านะหนวดว่า
โอ้นุ่มนวลบ้านไหม
มีหนวดทุกคน โอ้ราดเหลือเกินนะที่นี่
ดูอดอยากมานาน
ใจเย็นๆอย่าตะกุกตะกาม
หอมไปหมดทั้งเนื้อทั้งตัวเลย
ไม้มันไม่ค่อยดีคุณสุข
ไม่รู้จะดูอะไรดีโอ้ละ
ดูระบำไปจะดูระบำ
เป็นธรรมดาของลูก
จบไปชุดหนึ่งปิดไฟ
เพื่อบำอะไรต่อ
มาแล้วลอยละลิ้ว
ลอยมาจาก
อะไรล่วงมาเนี่ย
การแสดงชุดพิเศษ
โอ้โหลึงกันเด็ก
โอ้โห
กระอึ้งกันเลย
ยอด เห็นแต่ภาพ
ยอดเยี่ยม
สุดยอด
เยี่ยมมากยอดเยี่ยมยอดเลย
ดีใจชอบใจนะ
ภายใต้ผ้านั้นมีความขาวซ่อนอยู่
เฮียเฮียเลือดกำเดาไหลเฮีย
โอ้ยหักหักหักเฮ้ย
ตัวอ่อนจัง
กระดูกอยู่ตรงไหนจะน้อง
โอ้โหกินอะไรมาเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
ยอดยอดยอดเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
มีจะเต้นด้วยเนี่ย
โอ้ย โอ้โหตายตายเสียดายจบแล้ว
อยากให้มาฟุกอยู่ตรง
โอ้โห
ยอดเยี่ยมมากเปิดหน้านี่มาโอ้โห
เฮียเลือดกำเดาไหลเฮีย
เช็ด
หน่อย
มาก